เนี่ยสองตัว
โอ้ย
โอ้ยมันสิดุด
เฮ้ยยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
เอ้ยข่าว
เออ
อยู่ป่ะล่ะ
อยู่นี่เดี๋ยวอยู่นี่
นึกว่าขาด
เออ
เออยังอยู่ยังอยู่นึ โอ้เสียวพี่น้องเสียว <laughs> รุ่นซอยกันรุ่นซอยกัน
แป๊บนึง
แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
เพราะว่าสิกิ่งลงแพนะ แป๊บนึง
โอ้ยยิงได้หลายเลยกิ้งลงอีก
เอาโอ้ ใครวะนี่
กิ้งลงอีก
เอาออกเลยเออเอาเรียบร้อย นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งปลาครับปลาบึก บึกใหญ่ตัวหนึ่งอยู่
โอ้
โอ้ใหญ่เติบอยู่ตัวนี้
จักโลเลย6-7 โล
สี่ตัวครับบาดนี้ นะครับอีกสี่ตัวก็บ่เห็น
สี่ตัวถ้าปลาจีนปลาจีนก็แม่นบ่แม่น แม่นปลาจีนครับ
นะครับ
เออเดี๋ยว
โอ้ปลาบึกครับพี่น้องปลาบึกตัวใหญ่อยู่
เอาตักกันแม่
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
จับไปเลยได้เลย้
โอ ย
ให้เราทายออกครับ
ใช่เลย นี่ครับปลาบึกนะครับรุ่นประมาณ 7-8 โลแล้วครับ นี่ใหญ่เติบอยู่ครับใหญ่เติบอยู่
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับ FC แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่ติดตาม
ตั้งทุนบ่
ช่อง YouTube แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ไทยอีสานนะครับวันนี้ก็คือเก่าคือเดิมครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ย
คือบ่เอาแหพื้นเงี้ยวะเนี่ย
ทีมงานของเฮามื้อนี้ครับได้รับความอนุเคราะห์จาก เซียนวิทย์ครับเป็นผู้พายเหือให้เด้อพี่น้องมื้อนี้
โอ้ไพ่ไป
พาพี่น้องมาลงปลานะครับพิกัดก็อยู่บ้านผือนะครับ เป็นบ่อฟิชชิ่งนะครับซื้อบ่อหยังก็เหรอวิทย์
ว่าพี่ชิงเก่า
บ่อไอ
บ่อฟิชชิ่งเก่าซื้อห้ยังครับ
หนองงานฟิชชิ่งครับ
นี่ครับ
บ่อป้าหนองงานฟิชชิ่ง
หนองงา
หนองงานฟิชชิ่ง
หนองงานฟิชชิ่งนะครับ
ครับผม
เรือก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก
สั่งตุ้ย
คุณพี่ครับนี่ครับ
คุณพี่สั่งตุ้ย
ครับผมขอบคุณมากนะครับ <laughs> ให้เรือมาในการหาปลากับมื้อนี้ แล้วก็ถ่ายคลิปไปนำนะครับพี่น้อง
ไปคลิปไป จักสิได้
อาจจะมีคลิป ช็อตเด็ดๆนะครับมื้อนี้น่าสิได้เห็นชัดเจนนะครับเพราะว่าเฮาสิพายเรือใส่เลยมื้อนี้บ่เน้นหว่านแหครับพี่น้องมื้อนี้เน้นพาย
ไปเขาไป
<laughs> เน้นพายครับผม เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม
ไปทายทีมงานเมียจมกัน
บัตรราคามื้อนี้ก็ค่อนข้างที่สิแพงนิดนึงนะครับก็ประมาณ
บัตรละ 1,000
1,000 บาทนะครับ บัตร 1,000 นะครับแต่ว่ามีของใหญ่ให้เบิ่งแน่นอนครับมื้อนี้ครับเอาเดี๋ยวมาติดตามครับตอนนี้ก็ นี่ครับเพิ่นก็กำลังเตรียมตัวนะครับ
โอ้ยผีเทพมากเนาะหัวหน้าทีมเลย
เพิ่นกำลังเตรียมตัวนะครับในการที่สิลงปลานะครับใกล้สิถึงเวลาแล้วนะครับตอนนี้ก็
เอาขอกล้องในทีมงานเมียจมนี่ เอาทีมงานเมียจมมานี่เนาะ
นะครับ ทีมงานเมียจมมื้อนี้เพิ่นว่ามา
มาไก่ก็มูครับนี่
6ที่นั่งบ่มื้อนี้ครับ
ที่นั่ง
ครับจากโคราชครับผม
โคราช
200กว่าโลพุ่นแล้วครับพี่น้องมา
300 <laughs> กับ 414
300 พูดพุ่นครับ เมียจมเพิ่นก็มาหลายนะแต่ว่าสีเทียบบ่มาเด้อมื้อนี้ไปหาเที่ยวทะเลเฉย
หัวหน้า หาเที่ยวทะเล
<laughs> หัวหน้าไปเที่ยวทะเลพี่น้อง บ่มาครับมื้อนี้
หัวหน้าอยากกินปลาทะเล
หัวหน้าจะกินปลาทะเล ไปเที่ยวแต่ว่าเอาแหติดท้ายรถไปที่เก่าแหละครับ
แต่ว่าปลากระพงเป็นไงล่ะ
คนมัก
กระวงลูกเลยบัดนี้
เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้องครับผมอีกสักครู่ครับอีกสักครู่
ครับ เอาเลยครับเอา ครับเอาเลยเอาเลย
เอา จวดครับพี่น้องเอาแล้วครับบาทแรกครับเอา นี่ครับบาทแรกมาแล้วครับพี่น้อง แต่จะมีการวันหมักไว้ก่อนมั้งครับ
ครับผม
บาทแรกแถวแรกนะครับ
บ่กว้างครับ
ทาง
ปลาบ่
นี่ครับทีมงานเมียจมครับผม <laughs> ลงไปแล้วแหแรกครับ แหสองกำลังสิ ตามมาครับ เอาบาทแรกครับพี่น้องมาเบิ่งกัน
ตำอุ้ยตำแล้วตำแล้วตำแล้ว ปลายังวะตำแล้วตำแล้ว ตำแห้งเลยอย่ารู้เด้ออย่ารู้อุ้ยปลาแม่แม่แม่
โอ้บอลบักใหญ่เลย คือบ่บาทแรกเอา จวด
โอ้มาแล้วครับ
เอาพี่น้อง มาแล้วครับบาทแรกครับพี่น้องบาทแรก
4-5 โล
นะครับประมาณนี้แหละครับ ที่หาโล เอ้าคุณก็ว่านหมองมันบอลเหมือนกัน
ว่างหา
เอาได้มาตัวหนึ่งครับ
มาแหกแหกมานครับ
มันบอลพอดีเลยอยู่นี่ เอ้ยเขาถือเรื่องเราพี่น้องคุณ
โอ้ยนอกสะดุ้งครับพี่น้อง
อ้าว ออกบ่
เลยออกเลย
โอ้โหเอ้าเรียกเหลือตัวหนึ่งอยู่ เหลือตัวหนึ่งพี่น้อง
บอกแล้วครับน้ำมันเลยครับน้ำแตกครับ
นานโอ้สองสามอยู่พุ่นน่ะ
ปลากระสุนหน่อย
ปลาสูตรสองตัว
กี่ห้องขึ้นได้เมื่อกี้มันนี่เนาะ
อันนั้นก็ถือว่า ถือ อ๋อ รุ่นบาทสองครับ นี่ครับตัวแรกนะครับตัวแรกก็ประมาณ4-5 โล
4 โล
ครับ
มาถือง่ายเด้อป่าน้ำลึก
<laughs> ห้าวเขาสร้างข้างๆนี่กันเลย
ยัง วะ ส่งบูบู ตำตำแล้ว
พุ่นน่ะพุ่นถือแล้วพุ่น
ตำอีกแล้ว
ห้าวมาตั้งกับขอบอยู่ไหมเวียดนี่
อุ้ยปุ่นปลาไหม
นี่ไหมขอบพุ่นตัวนึงวิด
โอ้ดูนี่ตรงนี้
ขอบเดี๋ยวพุ่นนะตัวนึง
ตีอีกแล้วตีอีกแล้ว
พี่น้องมาลุ้นกันครับ มันเห็นว่าอะไร
ปลาเขาฟังหมดบอกเลยแต่อยู่กลาง
นี่นะบอลลูกเขา
โอ้แม่สะดุ้งแม่ ไปยัง ส่งโมเมนต์ตัวเดียวเล่น
เห็นปะ
ส่งหนึ่งบุบบับบุบบับไป
เอา
ลายหมอ
ลุ้นกันพี่น้อง
หลาย
อาจสิหลายตัวว่าเตี้ย
เฮ้อถึงแล้วดังข้างล่างเฮ้ย
เอ้าสะดุ้งถึกแล้วพี่น้องคุณ สะดุ้งก็ถือครับสะดุ้งก็ถือ รุ่นแหรุ่นแหครับพี่น้องถือว่า หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวมาสอง นะครับ
เยี่ยนครับใส่งาม
ตะเพียนกับสวายนะครับ สองตัวนะครับผม โอ้ยมาดิ้นใส่คนกันเดี๋ยวน้อบัดนี้คุณครับสะดุ้งก็ถือนะครับตัวใหญ่เติบแล้วครับคุณ
กล้อง
อาจจะเป็นสวายนะครับ คุณครับ
ป่าเขาฟัง
นี่ของเกาหลีนี่สองเทียแล้ว
เบิ่งดูมันบ่อนอยู่แล้วอู้
เอา
ใส่ลูก
สวาย โอ้ยคุณห้องโกรธโกรธโกรธ บ่ได้เอาแนวใส่ติ
โอ้โหถือแล้วถือแล้วพุ่นนะ
ยังสะดุ้งอู้สะดุ้งครับพี่น้องพุ่นแต่ว่าก็ไกลยังน้อยครับ
พุ่นนะสะดุ้ง
ปลาตัวใหญ่ครับพุ่นสะดุ้งใหญ่ สะดุ้งปลาใหญ่ครับเอาก็มาลุ้นเหียนะครับ <laughs> มันต้องวาน
อยากจะตายครับแต่โอ้ถือแล้วแม่เอายกยก
มันไกลนะครับนี่ครับถือเบิดครับถือเบิด
เงื้อเงื้อพุ่นนะอู้ด่างนี่ก็ถือครับนี่
สะดุ้งนี่ก็ถือครับนี่สะดุ้งนี่ก็ถือครับพี่น้อง
โอ้เอา ระวังเด้อระวังโอ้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 
ถือทั้งสองสะดุ้งครับพี่น้อง
โอ้เอาละครับจักตัวจักตัว ส่งตัวใหญ่แท้
คือส่งตัวใหญ่แต่ตัวนี้ครับนี่ลากสะดุ้งครับพี่น้อง ลากสะดุ้งสองครับที่เห็นนี่
โอ้สองครับผม
สองตัวนะครับที่เห็นนี่ สองตัวครับพี่น้อง
เอาเข้ามาเมีย
อึบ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 ลุ้นกันพี่น้อง
สบายมั้ย
โอ้สวายน้อยตัวนึง <laughs> นี่ครับ
เจาะนี่
สวายน้อยนะครับ
ขี่ป่วยเลยตัวนี้
เข้าเลิกอยู่เนี่ยอาจจะอยู่ ปะ
โอ้ส่งดึงแห้งเถอะตัวนี้
เราหูบ่
ขึ้นหนักแท้
ไว้ไปก่อนบ่เขาเข้าไป
สวายเอาแล้วนี่
เขาเข้าแล้วก็เอาขึ้นมา
มาดึงแล้ว
ฮะ
มาดึง
เอา
โอ้ไปแล้วว่าแล้วอู้
อู้ไพ่ไหม
อ๋อต่ำบักแห้งเนาะไปแล้วคุณน่ะ
ป้าดพี่น้องไปเร็ว โอ้น่าจะมักไว้ก่อนเนาะ นำมานำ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 
โอ้ไปอีหลี โอ้ยอีหลี
พุ่นน่ะไพ่มันพี่น้อง
วายุมันหนักแบบ ตึงลึงเลยนะ
น่าจะปล่อยไว้ก่อน
ไพ่บักนี้บ่แม่นตัวน้อยเด้บักนี้ ถือหินเลยล่ะ
<laughs> พี่น้อง
มาแล้วครับมาแล้วปลาจีนครับพี่น้อง
เป็นปลาจีนนะครับ
ใส่หาโลได้
นี่ตัวนึงครับปลาจีนครับปลาจีน
โอ้ยสบายหน่อยครับ
ของเขาเป็นยัง ถือแน่นอนเหลืออยู่แท่นี่เหลือแท้ครับอุ้ยสบายอยู่เขา
หางมัน
สบายเขาพี่น้อง
ใส่งามๆ
กระสั่งกับบ่มาเนาะ
บ่ได้ใส่สั่ง
กระสั่งอยู่เทิงรถมีอยู่ บ่ได้มา
บิ๊กไว้ยัง
ครับ ได้ประมาณ10 กว่าโลนะครับพี่น้องตอนนี้
โอ้ระวังระวังระวัง
ตาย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 
เอาจับว่าพี่จับ เดี๋ยวอยู่พูด
ดินใส่พ่น บริยานอย่างยานเงียงได้ด้วยนี่ ปลาบ้อนครับปลาบ้อน
เป็นมันเป็นมันเป็นมัน
เอาอึดอึดบึดจำบึดเอาบึดจำบึดอึบ เอ
เฮ้ย้เห็นก้อนตัวเหนียวบอลใส่บัดนี้
ย เอาสิถือว่าเขาออกสร้างใส่ก็มึงเดียว เอาถือว่าพี่น้องบ้อนต่อหน้าต่อตายามกันเกินไปว่าสัน
โอ้ยขึ้นทางหลังคุณครู
นี่เนี่ยทางขอบเนี่ย ก็สั่งไปหมองเก้าผลไป
โอ้โหนะ ของไหนวะเดี๋ยว
เอาโอ้แหมันของกัน ตามบ่ครับตามบ่ มันเร็วดิ
มัน 10 โลได้เยอะตัวเมื่อกี้
ไปยังล่ะ
ยังล่ะ
อย่าบอกนะขาด โอ้ ขาดซ้ำบ่
ขาดดีนะ อยู่ทางใต้ครับ
อยู่ใต้มือน่ะปุ่นป้องอ่ะโอ้เบิ่งป้องดู
ห้อยขาดนะ
โอ้จระเม็ดแม่รุ่นนั้น
<laughs> ปลาอย่างมูนี่ครับขาดเรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> ขาดเนี้ยหน่อย
บอกแล้วอย่าท่ามันโอ้ยตอนนี้เอาเหี้ยน้อยลงพุ่นนะเป็นจังได๋ล่ะขาดเลย สามตัว
สามตัวเดี๋ยวครับอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีถ่วงเวลาไว้ก่อน
เดี๋ยว ทางนี้ก็ถือนี่นี่ด่างฟ้ายังครับ
เตะทวงก่อนเตะทวงก่อน
สบายบ่เป็นตัวใหญ่แท้
<laughs> เอาพี่น้อง
โอ้โหดึงขึ้นก่อนครับใหญ่อยู่ครับ
สบายสบาย ไปยังล่ะ ก็น่ะ
โอ้ตัวใหญ่อยู่
อุ้ย ครับเอามาทางเขาครับเขา ติดเขาแล้วครับนี่ครับสบายครับน่าจะเป็นสบายนะครับประมาณโลกัว
แล้วเราไปท้ายตัวนี้กัน
นี่แหละ
โอ้โหไพ่ไก่แต่นอกบัตร
<laughs> ลองทางบุญเมืองไงเดี๋ยว มันไปอยู่พุ่นเนาะโอ้โห
เฝ้าตักอย่าเฝ้าตัก
แต่ว่าท่านใดไงแต่ว่ามีผู้ซอยเข้าอะไรที่ได้ไปซอยเพิ่นอยู่นี่บางทรง <laughs> กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
โอ้โหจระเม็ดใหญ่ตัวเนี่ย
แต่ละเม็ดอีหลีแล้วนะ
มันเป็นหาแล้วมันไก่หาหมดแล้วเนี่ย ตามตัวครับพี่น้อง
มาเอาซอย
ตายครับมันเกี่ยวจังไดล่ะครับสะดุ้งเพิ่นสิบ่รู้ครับ
เอาสุดแล้วกันแค่นี้
สูดเข้าไปสูดสะดุ้งเพิ่นซอย
หมดแห้งเลยครับเดี๋ยวครับ
ปาดเบิ่งไผ่มันพี่น้องไผ่บุญขึ้นนะครับสามตัวอยู่นี่
ครับ
ในสะดุ้งนะครับสามตัว
ครับพี่น้อง
ไว้นู่นเลยพอจะไปดันมันสะดุ้งมันนั่นเยอะ
นี่ครับนี่ครับ ตัวใหญ่ดีตัวนี้
เนื้อตักโอ้เนื้อตักกล้องไหมเนื้อตักกล้องไหมเดี๋ยวไปเจ้าตัวกัน
เอามาจะเล็ก
สามตัวสามตัวป้าดตัวใหญ่ครับพี่น้องสามตัวสามตัว
ขอตัวหนึ่งได้ป่ะครับ โอ้หาขึ้นแล้วครับแม่ครับเอาครับขอตะเดียตักก้อนตัวแรกครับ
เฮ้ยอุ้งดุงล่างล่างล่างเลย ตักหัวเรียบร้อยครับหนึ่งตัว
ไปแล้วครับหนึ่งตัวครับ
ให้ลูก
หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัว
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
น้ำไทยแล้วกันด้วย
เรียบร้อย นี่ครับสองตัว
โอ้ย
โอ้ยมันติดดุ
เฮ้ยยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น
นุกเอ้ยข่าว
เดี๋ยว
เออ
อยู่ป่ะล่ะ
อยู่นี่เดี๋ยวอยู่นี่
อยู่
เดี๋ยวว่าขาด
เออ
เออยังอยู่ยังอยู่เนอะ
แป๊บนึงเด้อครับเดี๋ยวเอาหัวปลาไปให้กัน
โอ้
ขึ้นแม่แพ้
เมื่อยละ
โอ้ดึงแห้งเติบเลย
ซะเป็นยัง
โอ้เสียวพี่น้องเสียว <laughs> รุ่นซอยกันรุ่นซอยกัน
แป๊บนึง
แม่นบ่ล่ะแม่นบ่ล่ะ
เนี่ย
เพราะว่าสิกิ่งลงแพนะ แป๊บนึง
โอ้ยยังได้หลายอยู่เด้อกิ้งลงอีกนิด
เอาโอ้ ใครวะนี่
กิ้งลงอีกนะ
เอาออกเลยเออเอา
ลงกิ้งลง
เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งพี่น้องอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวจะฟัง เอายกขึ้นแพเลย
ตักได้บ่พ่อตักได้บ่นั่น
บ่ยก
บ่
โอ้ยกขึ้นเลย
ขึ้นแพเลย
อันนั้นยกเขาแพ้เลย
เออเอา
ตาเลย
โอ้ย
อุ้มแล้วพอแล้วพอแล้ว
ปาดโต
เรียบร้อยครับ นี่ครับ
ไงครับบาน
ปึ๊บ
เอาว่างข้างคุณเอาเนื้อตักมาบัน
เออเดี๋ยว ตัวใหญ่
เนื้อมันยังล่ะ
โอ้ปลายังล่ะ
อ่ะน้ำไทยด้วยกัน
<laughs> ผู้หมานเนาะไทยนะ
มาเนาะผมพี่มันบอกว่าอย่างนี้อย่างนี้
น้ำไทยผู้หมานเนี่ยล่ะ
ผมบอกแล้ว
แม่นคนมันอีหลี
เดี๋ยวนี้ปลา
อย่างนี้แล้ว
นี่พี่น้องก็ น่าจะรุ่นหาโลกแล้วเนาะ
เดี๋ยวมันได้ก่อนผมไปให้ดอกใจเย็น
โอ้ถีบเขามา โอ้ยยากว่ายากโอ้ยทางนี้บ่ได้คิดยากเด้
อึ๊บ
มาขอให้ได้เด้ญาติบ่ได้กัน
ขออนุญาตนะครับใส่ตีนกับมือมาวางพี่น้อง
นะครับ
<laughs> นี่ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าหมู
มีนาทีหาเกือบ 6 โลครับตัวนี้
ตัวนี้นะครับ น่าจะไข่พร้อมได้นี่
เอาทะ
เฮ้ย
เดี๋ยวใครพอเอา
เขาของบ่ล้มสัตว์
โอ้
นี่ครับ
โหครับ
เขาของบ่ล้ม
พี่น้องครับโอ้สุดยอดครับโอเคครับผม
ยอด มาเอาแนวตักไป <laughs> เอานี่ยัง ย่านหลุดมือได้มึง
เออ
เขาของบ่ล้มนะสัตว์เอ้ย
เอาไปพุ่น กลับขึ้นเฮาบัดกลับขึ้นเพิ่นห้องอีหยังกันทางพุ่น
ห้องปลาโดดออกเฮียเลี้ยวปลา
ไปไหมครับขึ้นนะ
เย่
ใหญ่
นี่ครับตาเดชนะครับหมานคือเก่าครับน้องใดกับหมานแต่ว่าน้องที่แล้วนี่ปล่อยตะปลาครับ
โอ้เดียว
น้องนี่บ่ปล่อย
ปล่อยน้องนี่บ่ปล่อยครับ
แม่เกิดมาหุ่งนี่บอกให้จิเฝ้าไปไทย
แต่มื้อนี้น้องนี่บ่ปล่อยครับทำการบ้านมาดีพุ่นนะ
ยายจม
เออใหญ่ชมปล่อยดูไรเนาะมันสิเข้าลมบ่ล่ะบัดนี้
โอ้เขาของมาได้
บ่ลมแน่นั่น
ตัวนึงเขาแล้ว
คืออยู่ครับพี่น้องคืออยู่อึ๊บอู้ย ไปยังล่ะ เอา สบายครับสบาย ทางพูดเด็กเป็นยังไงทางฟังนะครับ เมื่อกี้เห็นหมุดเช็คครับเช็คอยู่เหลือบ่ เอาปืนมักอยู่เป็นยังไงปืนมัก นั่น
ดี
สอง สองสามตัวครับ
มันดึงแห้งมันหนักมันโยกมันหนักๆปลาเงาปลายังปลาใหญ่
นี่ครับพี่น้องมาเบิ้งปลาครับปลาบึก
จะหาง
บึกใหญ่ตัวหนึ่งอยู่
โอ้
โอ้ใหญ่เติบอยู่ตัวนี้
จักโลเนี่ย6-7 โล
สี่ตัวครับบาทนี้ นะครับถือสี่ตัวแต่ว่าพอเห็น
สี่ตัวแล้วปลาจีนปลาจีนก็แม่นบ่แม่นแม่นปลาจีนครับ
นะครับ ปลากินก็ถือว่าครับ
แม่นพร้อมกันเลย
3-4 โลคือกัน
นี่ครับ แต่มีตัวออกตัวหนึ่งเนาะเห็นโดดออกอยู่ปลาจีนนะครับโดดออก
ออกตัวนึง มาแล้วมันปวด
เฟียน้ำแถวขอบๆมาแล้วปลาคนบ่กวน
โอ้ปาด
ไปยัง
ปาดเบิ่งมันดึง
เอาไว้
ได้ยินเสียงเมื่อกี้
ซ่อนแหตัวอันนี้ ซ่อนแหทิ่มไว้เฮา
โอ้ดังปุดเลย
ซ่อนแหก่อนซ่อนแหก่อน
เดี๋ยว
วันมาทางข้างนะทางขอบๆอยู่นะ
ตัววะ
ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อนสันมันอันนี้
ตัวใหญ่อยู่ดิ
ปล่อยไปก่อน
สักตัววะเดี๋ยว
ว่าอันนี้ก็ปล่อยไว้
โอ้หนักคักบัดนี้
มัน ปล่อยไว้ปล่อยไว้
อุ้ย
ปล่อยทิ้งไว้ก่อนผลเฮาไป
สวายรุ่นนี้ก็บ่น่าสิแห้งปานนี้นะ
ซ่อนบ่
ว่าแล้วมันอยู่ขอบฟังวะ
ซ่อนแหบ่
มึงมันดึงไว้ เห็นบ่
เขาเผาแล้วล่ะแต่ว่ามันสิอยู่บ่แค่นั้นเบิ่งทรง
เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ มันปลาหยังวะ
ยกขึ้นรถไป
โหแล้วยกบ่ได้แล้วมันหนักดิบ่แม่นบ่เบาดิแม่นปลาตัวเดียวดิ
เอานี่เอาตัวนี้ซ่อนกันไป ซ่อนอีก
ไปเขาเด้อ โอ้หนักแต่วะ จังถือหินเลย
แม่นหินบ่
บ่เดียวปลานี่เรา
โอ้ยสบายตัวนี้วะ สบายสองตัว เอา
คือถูกไปนาน มันก็มาอยู่นำฟังอีนี้
เอามาอยู่ขอบไปดีดิ
ว่าแล้วลองเสียงเบิ่งกันนะวะ
นะครับตัวใหญ่เติมครับ ประมาณ3 โล 3 โลกับโลหนึ่งเป็น4
โลกว่า
โล
โอ้แล้วก็วานลองอีกอยู่นิดหน่อย วานลอกฟังดีกว่าเว้ย
มันอยู่ขอบๆยังวะปลาน่ะ เฟียไปนี่ล่ะ นี่ครับพี่น้องก็ถึกสองครับบาทนี้ นี่ครับ ก็จะได้ประมาณ10 กว่าโลแล้วล่ะ เกือบ20แล้วมั้งนี่
สบายแล้วนี่ โอ้โหมันหนักตึกละ
โอ้โหยังไม่ได้มีไผได้เลย เอาเลยครับ มันจะอยู่มุมแถวนี้นะสบายเสียอยู่นี่
ป่าบ่ไปไกลให้เสีย
บ่หนีคนย่านคนเนาะ
ถือหลายรถ ขายดีคือกันแล้วสบายกันเลย เต็มลำแพนตอนกลับบ้านบ่ไป
นี่มุมนี้
เราไปปลาตัวนี้
มุมนี้
เห็นแล้วมุมนี้ เด้อ
เอาไปเบิ่งแต่เดียดอีกพี่น้องถืออีกแล้วถือแล้วถืออีกแล้วครับผม
ป่าใหญ่อยู่ป่าใหญ่อยู่
หลังจากที่ถือ
โอ้โอ้โอ้มันเป็นป่าตัวเดียวเด้อน่ะ
ไอ จาระเม็ด3ตัวแล้วครับ
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นป่าใหญ่อยู่ โอ้โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่แน่นอนตัวดิ
ไม่รู้ไปยัง
ดึงไว้ดึงไว้ บ่เห็นตัวเดี๋ยวบ่แม่นบ่แม่น
ไม่นอดตัว ไม่รู้ไปยังอีกครับพี่น้องนี่ครับ
สบายปะ มันคือส่งดึงก็บ่ส่งดึงรวบใหญ่แท้นะ เห็นบ่ เห็นแล้วบ่ เห็นไป
จระเม็ดอีกแล้ว
แต่ละเม็ดบ่
โอ้ถึงจระเม็ดอีกแล้วครับวันนี้แต่เดียวนี่หมานจระเม็ดเนาะ
กิโลเมตรแม่นละ
ได้จักตัวแล้วครับจระเม็ด
นี่ตัวนี้ล่ะที่มันได้
<laughs> 4ตัวครับพี่น้องนี่ครับ
ก็ตัวใหญ่แต่ว่า
มาเวียดมาเอาให้
อุ้ย
โอ้บริหารแหได้พอ
นี่พี่น้อง
กูดักข้างหลังข้างหน้า
ขึ้นนะครับ ขึ้นคักขนาดเรือกำลังเข้าไปครับ
ไหนเปล่าเด้อ
ได้ละปลา
มาไว้เด้อจระเม็ดจัดเด้อ
เฮ้ยบ่แม่นเด้ล่ะ
แม่น
คือส่งยาวๆ
โอ้โหสบายไง
สวายใหญ่ตัวนี้
ฮะ ใส่
โอ้ตัวใหญ่โอ้ยบ่แม่นปลาบึกบ่วะ
โอ้ปลาสวายปลาสวาย เอา
เดี๋ยวอย่าเป่าเด้อ
เรือเขาแล้ว
ไป
ของ ทางไหนล่ะปลา
โอ้ปลาบึกปลาบึกปลาบึกบ่แม่นสวาย
บึกบ่
บึกน้อย
ใช่ล่ะ
อ๋อจับเอาเดี๋
โอ้ปลาบึกครับพี่น้องปลาบึกตัวใหญ่อยู่
ยวปลาบึกอีหลีเอาตักแล้วแม่
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
โอ้จับตัวรถด้วยรถ้
โอ
ให้เราทายออกครับ
ใช่ล่ะ เอาสิขึ้นเรือ สิขึ้นมาสิขึ้นมา
บึกก็บ่บึกเลย
บึกหน่อย
ได้เวลา จับได้ไปได้สิขึ้น
ให้เราทายว่าเอาไม่เราทายเนาะ ตัวป้าไม่เราทายเนาะเราจะไปออก YouTube แล้ว เออ
กำหางครับเป็นยัง
กำหางก็
กำหางสิดินอีกเด้อ
กำแน่นๆ
สิดิน
เขาเรื่อยไปแล้ว
โอ้ใหญ่เต๋อครับพี่น้องตัวนี้ รุ่นประมาณในโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดดลงเสย
เล่นไปเล่นมาอีกดุดสุด
ห่วยเวียดมึงเป็นเซียนในเวียด มึงยังปวด มึงยังกำดิมึงอยู่ตัว100 กิโลมึงยังกำมาแล้วไปทายแค่นี้
โอ้ยระวังขาได้แล้วนะมันจะดิ้นเสียบขา อันตรายครับเงียงครับ
แม่นให้เราทายเอา
ปลาบึกเด้อเนาะหน่อย
แฟนครับ
นะครับปลาบึกนะครับรุ่นประมาณ 7-8 โลนะครับ นี่ ใหญ่เติบอยู่ครับใหญ่เติบอยู่
เดี๋ยวนะ
ไป
เอา
เอา
ไป
บอก จับมันอยู่ดีๆเด้อ อ๋อเรียบร้อยครับพี่น้อง ปลาบึกนะครับ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว
ปลาบึกสัตว์ปลาบึก
ปลาบึก1ตัวนะครับประมาณ7 โล 8 โลนี่แหละครับ
6 กิโลนี่แหละเดี๋ยวอ่อนลงกัน
ครับ ควรแต่เดียวที่เขาเอาอีกแล้วเหมือนกันกับจระเม็ด3ตัวครับ
มันไม่จะผู้ไทย เพิ่นไปไทยนะ
นี่ ถือคือเก่าครับ ปลาบึกคือเก่า
มา
ได้มาอีกแล้วตัวหนึ่งนะครับ
เอ้ยวิทย์เอาให้อีกแล้วละตูอยู่ ให้ผู้เฒ่าผู้ซอยผู้เฒ่าแล้วได้บุญ
โอ้
ที่มันไปนั้นจัดกูมันยังคัก
เอาโลนี่
ฮะ
ของ
ตัวพันสันตัวนี้
ท่านสันมันแพงสิ
พันแพง แม่น
ห่วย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  เสียวขนาดนี้
เรียบร้อย
เรียบร้อย
จำหางมัน
มาจังได
จังไดเอาเห็นขึ้นนะครับ2ตัวนะครับปลาบึกตอนนี้ แล้วรุ่นพ่อใหญ่ปานใดรุ่น ใกล้เคียงกันนะครับ6 ถึง 10 โลประมาณนี้นะครับ นี่ครับผลงานก็หลังจากว่านมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็จะได้น่าจะได้อยู่ประมาณ เกือบ20 โลนี่ครับตอนนี้ครับ เดี๋ยวผมสิเข้าฟังก่อนแล้วว่าทีนี้ปวดขาแล้วนั่งโดน <laughs> แดดก็ร้อนครับพี่น้องบ่ไหวนะครับเดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายถึงฟังต่อนะครับผม มาเบิ่งเซียนหนุครับเมื่อกี้เห็นลากขึ้นมาแม่น4-5 ตัวเห็นว่าครับงั้น <laughs> อีกฝั่งหนึงครับปลดบ่ได้ครับต้องเอาเขาฟังครับมาเบิ่งครับมาเบิ่ง ประมาณ4ตัวครับเมื่อกี้เห็นขึ้นนะครับ 4-5 ตัวนี่แหละครับ ปลาจีนวะครับ นี่ครับ ปลาจีน5ตัวเลย เหลือ4ตัว ครับนี่ครับ เมื่อกี้นี่ถือปลาจีนนะพี่น้อง เดี๋ยวกำลังเอาขึ้นมาให้เบิ่งนะครับผม ปูนนะครับอยู่สิอยู่ไอ้ฟังทางบนครับเมื่อกี้เห็นอยู่ครับผมเห็นอยู่แต่ว่ามันไกลนะครับเลยบ่ได้ถ่ายนะครับผม ถือหาตัวนะพี่น้องนี่ ได้หาตัว เอาได้4ตัวเนาะออกตัวหนึ่ง หลุดไปตัวหนึ่งพี่น้อง อึ๊บ
เพิ่งได้เห็นปลาตัวนี้แหละ
<laughs> พี่นุได้เยอะปะ
10 กว่าตัว20 ตัวไม่ถึง
โอ้20 10 กว่าตัว
ปลาสวาย
10 กว่าตัวก็น่าจะพอทุนได้ทุนอยู่มั้ง <laughs> เป็นไงครับ <laughs> คือว่า
ครับได้อยู่ครับ
ได้เยอะปะ โอ
ลังพอดีค้รับเต็มลังพอดี
นี่ครับผม เต็มลังพอดีครับนี่ครับ
ได้
ทาง
45ตัวครับร่วม
คุณพี่
อำเภอเพ็ญครับ
จอนนี่เนาะจอนนี่จะมี
นี่ จะมีจิมมี่ฟาร์มครับ
ครับ
ทาง
ก็ได้หลายอยู่ครับพี่น้อง
อำเภอเพ็ญครับมาจากอำเภอเพ็ญ
จากทีมงานอำเภอเพชรมา3คนนะครับเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม
ครับโอเคครับ
ครับผม <laughs> นะครับยังเหลืออีกหลายคนนะครับที่ยังไม่ทันขึ้นมานะครับก็ ที่เห็นใหญ่สุดตอนนี้ก็สิเป็นปลาบึกขึ้นมา2ตัวนะครับใส่ประมาณ ตัวหนึ่งประมาณ6โลนะครับอีกตัวหนึ่งประมาณ10โลนะครับ ที่เห็นขึ้นนะครับที่ไทย ที่ผมไทยขึ้นนะครับมานะครับ เอามาลุ้นโซนนี้กันครับพี่น้องเป็นยังไงเพิ่นเอาขึ้นมาแล้วครับ ถือหลายบ่ครับได้หลายบ่ โอ้ย
พ่อนี่เราบ่ได้แต่ว่าผู้นี้เราได้อยู่
โอ้ย
จะได้หยังเดี๋ยวนี้
ได้ห้าตัวครับตัวละ200เด้อพี่น้องนี่ <laughs> ปลาห้าตัว โอ้ยพี่นี่ผู้เพิ่นมัน
จระเม็ดค่ะ
แต่ละเม็ดก็ได้เนาะโอ
ค่ะ
้
4โลครึ่ง
นี่ครับ 4 โลครึ่งตัวนี้
โอ้กลัวนี่มีแต่ตัว
จ้า
ครับแต่ละเม็ดใหญ่ครับพี่น้องนี่
ใหญ่ๆบัดนี้
ครับขายไปบางส่วนหรือเปล่าครับหรือยังไม่ทันขาย โอ้เพิ่งเอามารอบแรก รอบสองยังไม่ขึ้นมาใช่ไหม
รอบสองยังไม่ขึ้น
<laughs> รอบสองอยู่ในน้ำอีก
รออีกรออีก
รออีกรออีกนะครับนี่ครับผม ฝั่งนี้ ก็ได้สวาย1 2 3 4 5 6ตัว
โอ้ ค่าดอก1,000เนาะ
เดี๋ยวพวกคุ้มที่ก็
เฮ็ดเลย
ครับ
คนได้ก็มีคนไม่ได้ก็มี
ได้แต่สวาย อุ้ยนี่ครับพี่น้อง นี่ปลาหลาดนะครับปลาหลาด ได้ปลาหลาดกับปลาบูใหญ่ตัวนี้ไหม ปลาบูตัวนี้ไหม <laughs> โถพี่น้อง สะออนปลาบูตัวนี้ครับนาสิไข่พร้อมนะครับตัวนี้ ปลาโถ นาสิประมาณโลครึ่งหมดแล้วครับนี่ครับ ปลาบูตัวนี้ครับ ปลานิ่นอีกนะครับเดี๋ยวปลานิ่นอีก2ตัว ปลาน้อยอีกนะครับ บัตร 1,000 เด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> บัตร 1,000 นะครับ โอ้ โอ้หลายเติบเนาะประมาณ สิบ่20กว่าอยู่บ่30พุ่นละเนาะ ประมาณ30โลแล้วพี่น้อง นะครับผู้ใดผู้บ่ได้นะครับ ผู้แหส่วนมากแหมันก็สิมานอยู่นะครับสะดุ้งก็สิ สะดุ้งใหญ่นี่ก็พอได้อยู่ครับนะครับแต่ว่าสะดุ้งฟังนี่สิบ่ปานใดนะครับมื้อนี้ส่วนมากสิถึกสวายหน่อยนะครับ น้ำมันก็กว้างพอสมควรนะครับคนลงอยู่ที่ประมาณ60คนนะครับ ปลาอาจสิบ่จนเนาะ ทางข้างฝั่งนะครับมันก็ยังมีหม่องส้นหม่องหยังนะครับเป็นปลานะครับถ้ายางน้ำขางนี่ครับมันจะเป็นเครื่องปลานิ่นเต็มเลยเพิ่นว่า นะครับ ก็คืออาจจะมีน้ำสองแหละพี่น้องเพิ่นก็สิคงสิสูบน้ำออกให้ก่อนนะครับถึงสิลงได้นะครับบัตรก็สิลดลงมานะครับ ก็ติดตามกันต่อนะครับใน EP 2เด้อพี่น้อง ทาง ลุงโบเฮานะครับผม เดี๋ยวขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ทางทีมงานไทยอีสานบ้านเฮานะครับก็สิหาคลิปดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับผมนี่ครับผมบรรยากาศนะครับก็ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ